ก็รักษาศพโฮจิมินห์ก็รักษาศพสตาลินก็รักษา
ครับ
มหาตมะคานธี เห็นไหมครับ
ครับ
กู้ชาติด้วยอหิงสา
ครับ
ตายไปสามแสนเอง
ครับ
เพราะว่าเดินไปอังกฤษยิงจนหมดลูกปืน เมื่ออังกฤษหมดลูกปืนแล้วกว่าจะเอาลูกปืนมาจากของอังกฤษคราวนี้ก็ขอโทษถ้าไม่ยอมแพ้ไม่ให้เอกราชก็ตายแน่เพราะคนอินเดียตอนนั้นมีประมาณ
ครับ
หกเจ็ดร้อย ล้าน
ครับ
มหาศาล อังกฤษมาด้วยลูกปืนสามแสนนัดเอง
เพราะฉะนั้นคนที่ต่อสู้ที่เป็นผู้นำทั้งหลายก็มักจะเป็นคนที่มัธยัสถ์
ใช่ครับ
มักน้อยสันโดษ แล้วก็อยู่ใน
ครับ
ภาวะที่ไม่ได้ฟุ่มเฟือยอะไร แต่เป้าหมายเรื่องชาตินี่เป็นเรื่องใหญ่
มหาตมะ
ครับ
คานธี เกิดในครอบครัว มหาเศรษฐีถ้าสมัยก่อนเขาเรียกมหาราชาของรัฐเลย
ครับ ครับ
ไปเรียนออกซฟอร์ดเป็นทนาย กลับมาต่อสู้โดนติดคุกอยู่ที่ แอฟริกา
ครับ
สิบห้าปีอังกฤษจับไปติดคุกไม่ย่อท้อ
ครับ
ออกมากู้ชาติ
ที่อินเดียครับ <laughs> ครับ
จนกระทั่งสมบัติเนี่ย ไม่มีเหลือเลยวันสุดท้าย ที่เขาเดินทางไปกู้ชาติลองมาร์ชเหมือนกันแต่เขาไปทางรถไฟ
ครับ
เพื่อจะไปสู้กับอังกฤษที่ไม่ยอมให้คนอินเดียทำเกลือไม่ยอมให้อะไรก็ไป เหลือผ้าพันกายผืนเดียวคือผ้าเตี่ยว
ผ้าเตียวครับ
ลูกวิ่งมาที่รถไฟมาร้องไห้ถามว่าทรัพย์สมบัติเรามีมหาศาลพ่อก็ได้ ใช้ไป จนหมดสิ้น
แล้วจะมีอะไรเป็นมรดกให้กับลูกครับ
แล้วก็พ่อเหลือผ้าเตี่ยวผืนเดียวที่คลุมกาย
ครับ
ลูกกับแม่ละจะเอาอะไร
ครับ
India for you
ครับ
แล้วเดินหน้าเลยบอกที่กูยอมหมดทุกอย่างเนี่ยกูจะเอาอินเดียกลับคืนมาให้มึงไง
จะเอาอินเดียไว้ให้กับลูกให้กับครอบครัวและก็คนทั้งประเทศ
ใช้ลูกให้หลาน India for you
นั่นคือมรดกที่สำคัญที่สุด
ตรงข้ามกับทักษิณ
ครับ
เมื่อเข้ามาเล่นการเมืองเนี่ย มาด้วยวิธีอะไรครับ
ครับ
ลาออกจากราชการตังไม่มี
ครับ
ผมรู้ดีครับเพราะเขามาขอวิทยุกระจายเสียงตอนนั้นผม
ซึ่งเถียงไม่ได้แน่
ผมเป็นฝ่ายเสนาธิการของพลเรือเอกสุภาคชเสนี
<laughs> ครับ
ก็ไป ดูแลวิทยุกองบัญชาการสูงสุดทั้งหมด รู้ดีครับ
ครับ
รู้ดีแล้วก็รุ่นเดียวกับน้องชายเริ่มมาเริ่มมาจนกระทั่งร่ำรวยมหาศาลคนสองคนนี่ คนหนึ่งเป็นมหาบุรุษของโลกในทางที่ดี
ครับ
อีกคนหนึ่งจะเป็นมหาบุรุษของโลกในทางชั่ว
อาจจะเรียกว่ามหาทรราชที่ยิ่งใหญ่ก็ได้
ใช่ครับ
ครับ
ใช่ครับแล้วเราจะ นับถือใคร
ครับ
แล้วเราจะประนามใครคนคนเดียวทำให้ประเทศ เสียหายถึงขนาดนี้
แต่ความฉลาดของคนก็พยายามจะบอกว่าปัญหาไม่ได้จากคนคนเดียว ปัญหาเกิดจากประเทศชาติยังไม่มีการปฏิรูป มันใช่ไหมครับ หรือว่าเป็นการสร้างทางลวงให้กับประชาชนไทยเกิดความสับสน
คือการปฏิรูปโดยที่รัฐบาลบอกเนี่ย
ครับ
ปฏิรูปเนี่ยถูกต้องจริงๆมันต้องปฏิรูปแบบเต็มที่เหมือนการเปลี่ยนแปลงเลย
ครับ
เราไม่ใช่คำว่าปฏิวัติ
ครับ
แต่การที่รัฐบาลตั้งคณะปฏิรูปขึ้นมาเนี่ย ซื้อเวลา
ครับ
ผมถามว่าตั้งมาแล้วมีอำนาจอะไร ตั้งมาแล้วผลในการประชุมทั้งหมดออกมาใครจะทำ
ครับ ครับ
ถ้าไม่ทำมีอำนาจอะไรไปบังคับ
ครับ
แล้วคนที่มาอยู่ด้วยใครเป็นคนควบคุมการประชุม ทั้งหลายแหล่ยาวเหยียดเลย
ครับ
ทั้งโทนี่แบลร์โคฟี่อันนันต์อดีตประธานาธิบดีฟินแลนด์
ฟินแลนด์โนเกียครับ <laughs>
เคยมาแล้วตอนดรคณิต
ครับ ครับ
แล้วมาอีกที เฉพาะโทนี่แบลร์ยี่สิบล้าน
ครับ ค่าเดินทางค่าที่พักครับ
ถ้าเงินพ่อมึงกูจะไม่ว่า
ครับ
นี่ชาวบ้านก็บอก แต่นี่เงินกู แต่กูว่าไม่ได้เพราะเดี๋ยวมึงมากระทืบกูเนี่ยครับเพราะพ่อแม่พี่น้องต้องอยู่เฉยไม่ได้แล้วครับ
มีคนถามว่าถ้าเกิดไม่ต้องมีการปฏิรูปอะไรเลย ไม่ต้องแก้กฎหมาย ไม่ต้องออกกฎหมายราชการ ไม่ต้องปลองดองอะไรทั้งสิ้น แต่จัดการกับทักษิณให้อยู่ในที่ที่ควรจะอยู่ตามกฎหมายเนี่ย ประเทศชาติจะเจริญรุ่งเรืองได้ไหมครับ
ผมว่าจะไปใหญ่เลยครับ เมื่อเอายักษ์ลงขวดอลาดิน
ครับ ครับ
and the Lamp ลงขวดเมื่อไหร่ก็
ถ้าลงขวดได้เมื่อไหร่ประเทศชาติรุ่งเรือง
รุ่งเรือง
โดยที่ประเทศไทยไม่ต้องไปทำอะไรอีกแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ผมไม่
อุดมสมบูรณ์มีอยู่มาก
ใช่ครับ เพราะว่าเราได้เปรียบที่อื่นเยอะแยะทั้งสภาพอากาศทั้งอะไรต่ออะไรนะครับ
ครับ
ในเมื่อเราถูกปกครองด้วยระบอบทักษิณ
ครับ
ก็ทำให้เด็กรุ่นรุ่นที่จะโตขึ้นมาเห็นการทุจริตคอร์รัปชันเป็นเรื่องธรรมดาประเทศอยู่ไม่ได้นะครับ
ครับ
ถ้าเห็นคนชั่วเป็นดีเนี่ยอยู่ไม่ได้แน่แล้ววันนี้เป็นอย่างนั้นหมด
ครับ
ก็ดูในสภา ดูนโยบายรัฐบาล
ครับ
ดูทั้งหลายแหล่แม้กระทั่งปล้นเงินออกไปจากพวกท่านหมด ก็ยังมีไอ้พวกริ้วล้อกระดิกหางทำทุกอย่างเห่าห้ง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 ตลอดเนี่ย
สมัยก่อนไม่เคยมีสภาป่วนขนาดนี้ เพราะว่าแต่ละคนก็มีสมองมีความคิด
ครับ
แล้วก็รู้ว่าแต่ละท่านได้รับเกียรติจากประชาชนมาก็จะให้เกียรติกัน
ครับ
แต่ระยะหลังสสจะมีส่วนหนึ่งที่มาด้วยตัวเองด้วยจิตสำนึกกับอีกส่วนหนึ่งมา เพราะว่าไปรับใช้คนดูไบเนี่ย
ใช่ครับ
จริงๆแล้วปัญหามันเกิดจากการที่ไปรับใช้จนไม่ยอมใช้สมองคิดไหมครับ ก็เลยเกิดสภาพการใช้กำลังกำลังแบบไม่ต้องใช้ดุลพินิจที่ดีครับ
คือ ขอรับใช้เพื่อจะได้ตำแหน่ง
ครับ
เมื่อมีตำแหน่งแล้วกูจะได้ไปหารายได้ นี่แหละครับต้องยอมทำทุกอย่างเขาจะให้ทำอะไรทำหมด
ครับ
ท่านได้เลยครับ จริงๆแล้วเนี่ยการออกแบบรัฐธรรมนูญปี ห้าสิบ เนี่ยเขาให้มีองค์กรอิสระที่มีอำนาจ
ครับ ครับ
แต่ปรากฏว่าองค์กรอิสระไม่ทำอะไรเลย ยกตัวอย่างเช่นกกต.เขาทำผิดออกมาจากดูไบพูดโทรศัพท์กับไอ้เตี้ยสุพรรณ
ครับ
ก็ไม่นั่น ทีเนนคำหาตัวยังไม่เจอเลยตามจับอุตลุดหมด
ออกหมายจับเลย
เออ แล้วไอ้นี่อย่างนี้ดูสิครับ
ครับ
เมืองไทยไม่มีมาตรฐานแล้ว
แต่แต่หลายคนก็บอกว่าใครไปคบกับระบอบทักษิณเนี่ยก็มักจะมีข้อหาติดตัว ถ้าเช่นหมอเลียบก็มีข้อหาติดตัว
พระ ครับ
สุรพงษ์โตวิจักษณ์ชัยกุลแต่ก่อนก็ยังไม่มีข้อหามาก วันนี้ก็มีข้อหาเรื่องพาสปอร์ต นพดลก็มีข้อหาเรื่องแถลงการร่วมไทยกัมพูชา ตกลงใครคบกับระบอบทักษิณเนี่ยมีคดีติดตัวหมดเลย
เพราะว่าต้องทำในสิ่งที่ทักษิณต้องการให้ทำ
ครับ และสุดท้ายก็มารวมหัวกันเพื่อจะบอกว่าที่ทำผิดไปแล้วคือไม่ผิด
ถูกต้องครับ
ครับ
และทีเวลาพวกเรา ทำไมผิดอ่ะ
ครับ ไปยืนชุมนุมเฉยๆ
ปั๊ม
มดก็ไม่ฆ่า <laughs> มังสวิรัติก็กิน บอกว่ามีข้อหาผู้ก่อการร้ายกับ
ใช่ครับนักการเมืองก็แบบนี้
ครับ ครับ
แบบนี้ตลอดนะครับแล้วดูสิครับ ไอ้เตี้ยสุพรรณวันเกิดอ่ะโอ้โหทักษิณโทรมาแล้วทำไมไม่ไปจับอะครับ
ครับ ครับ
แล้วอยู่ที่ไหนมันไม่ถามล่ะ แล้วดูวันเกิดตัวเองเอาให้ดูหน่อยท่านได้เลิกดูแล้วมันอนาจใจวันเกิดไอ้เตี้ยสุพรรณ
เกิด วันเกิดของคุณบรรหารศิลปะอาชาครับ
ดูนะครับ
อ่า พี่น้องดูครับ
โอ้โหถ้าดูรูปรูปไอ้เตี้ยยืนท่ามกลางสาวสูงนะครับนั่นคือ
อลังการครับ
อดีตนางสาวไทยสี่คน
ครับ
บอกจัดงานยิ่งใหญ่อลังการเอานางสาวไทยไปด้วยโอ้โหคนไปอวยพรกันครับข้างจัดที่ไหนรู้ไหมครับ
ครับ
เพื่อนวตทรุ่นสิบ จัดให้ที่หลอดจิม
วตทนี่คืออะไรครับ คือวิทยาลัย
ตลาดทุน
ตลาดทุน อ๋อครับ
นี่แหละครับเดี๋ยวนี้ เอามาตั้งโรงเรียน แบบนี้กทมก็ตั้ง
เกลียดเสียกันหมดใช่ไหมครับ
หากกตก็ตั้งโรงเรียนแล้วถามว่าคุณจะไปจับใบแดงเขาได้ไง
ครับ
วตทเนี่ย เงินเราเท่านั้นไปตั้ง
ครับ
วตทผ่านมา สิบห้า สิบหก รุ่นแล้วเคยทำประโยชน์อะไรให้มั่ง
ครับ
ถ้าได้เลิกวันนี้วัดกับผมไหมว่า
ครับ
เขาชอบผมว่าผมว่าผมบอกอย่างนี้ ไปว่าเขาทำไมไม่ทำประโยชน์ตัวเองไม่มีโอกาสได้เรียนใช่ไหม
ครับ
หมาเห็นเครื่องบินใช่ไหม
ครับ
ไม่ใช่ฮะ ผมเรียนวตท
ครับ
เรียนรุ่นเดียวกับเจ้าของโตชิบ้าเนี่ยฮะ
อืม แต่
ก็คุณกอบการเนี่ย
คุณกอบการดูแกมีธรรมาภิบาลแล้วแกรู้สึกทำเพื่อสังคม
อ่าผมเรียนรุ่นนี้ฮะ
มากครับ
ตอนนั้นเป็นสนช
ครับ
เรียนไปได้เดือนเดียวฮะ ผมลาออก
ถึงว่าเห็นท่านซื้อทีวีก็โตชิบ้าทั้งนั้นเลยของสถานี
ใช่
เพราะถือว่ามีธรรมาภิบาล
มีทำไม
ครับ
ผมลาออกเลยเพราะว่า
ครับ
เอาเงินภาษีราษฎร ไปต่างประเทศคุยกันอย่างเดียวไปต่างประเทศจะทำไงเราจะไปเล่นละครกันยังไงไม่เคยคิดถึงประโยชน์ประเทศชาติเลย
ครับ
ผม ลาออกครับ นี่เขายังส่งหนังสือมาตลอดถือว่าเป็นรุ่นนี้ไม่จบวตทเนี่ย
ครับ
มีคนเรียนทั้งหมด สิบห้า สิบหก รุ่นแล้วไม่จบคนเดียวครับ
ครับ
พลเรือเอกบรรณวิทย์เพราะลาออก
ครับ
ไม่ใช่ไปจบเพราะความสามารถนะครับอย่างเนี้ยไอ้กระจอกพวกนี้มันจะไปเรียนสู้ผมได้ไง
ครับ
ปะโท แต่ว่าผมทนไม่ได้ที่ใช้งบประมาณของประเทศ
คือใส่หน้ากากเข้าหากันครับ
แล้วไปเที่ยวกัน เคยมีบ้างไหมมาร่วมชุมนุมเพื่อต่อต้านอะไรไม่มี ตั้งเพื่อจะหาเครือข่าย
ครับ สร้าง connection ครับ
และ หาประโยชน์ให้กับตัวเองเนี่ยพูดเกิดชาตินี้ก็เตี้ยเต็มที่แล้วชาติหน้าขอให้มันเตี้ยยิ่งกว่านี้อีก
ครับ อายุ แปดสิบเอ็ด ปีแล้วยังไม่รู้สึกรู้สาว่าอะไรดีอะไรชั่ว
แล้วยังบอกอยากให้คนไทยเลิกทะเลาะกันเป็นความฝันอันสูงสุดและเมื่อไหร่ปลดล็อกทางการเมืองก็จะ มาเล่นการเมืองอีก
ครับ ตกลงที่ประชาชนทะเลาะกันนี้เพราะว่าประชาชนโกรธกันหรือว่าเพราะนักการเมืองโกงและยุประชาชนทะเลาะกัน
นักการเมืองโกงครับและไม่มี
ครับ
คุณธรรมจริยธรรม
ครับ
เมื่อทำผิดก็ไม่ลาออก ดูดิครับไอ้กระทรวงพาณิชย์เนี่ย
ครับ
ไหนนะครับนายบุญทรงบอกขายข้าวได้ตอนนี้ออกไปแล้วขายไม่ได้สักตันหนึ่ง
ครับ
แล้วก็เพิ่งจะส่งเงินคืนไม่เท่าไหร่เองไหนเราบอกว่า จี ทู จี มีออเดอร์แล้วออเดอร์แปลว่าคำสั่งนะครับไม่มีทั้งนั้น
แอล ซี เปิดมาแล้ว
ไหนอะ
ครับ
ไหนอะครับ แล้ววันนี้โลก เขาบอกว่าประเทศไทยเศรษฐกิจถดถอย
ครับ ครับ
นายโต้งออกมาบอกว่าไม่ถดถอย
ครับ
ในขณะที่ กระทรวงคลังสคช
ครับ
ออกมาบอกเลยว่ายอมรับว่าถดถอย
ครับ
ต่างชาติก็เลยสอนมวยฮะสำนักข่าว บี บี ซี กับต่างประเทศอีกหลายแห่งระบุว่าเศรษฐกิจไทยเข้าสู่ภาวะถดถอยอย่างแท้จริง
ครับ
สคช สคชนี่กระทรวงการคลังนะครับ
ครับ
สำนักงานเศรษฐกิจการคลัง
วันนี้ยอมรับครับ
ประมาณเลยว่ายอมรับเลยว่าไตรมาสสองขยายตัว สองจุดแปด หลังจากที่นายโต้งออกมาบอกไม่จริงไม่มีปัญหา ต่างชาติเขาก็เลยเอาส้นตีนลูบหน้าเขาอธิบายให้ฟังว่า
ครับ บาทาลูกฟักใช่ไหมครับ
ใช่บาทาลูกฟักแบบเรานักมวยบอกว่าเศรษฐกิจถดถอยภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า technical recession
ครับ
คำว่าถดถอยเนื่องจาก จี ดี พี ชะลอตัวโดยต่อเนื่อง
ครับ
สองไตรมาส
ครับ
เขาเรียกว่าถดถอยนี่คือตำราถามว่า คนพ่อคนแม่มึงไปเรียนที่ไหนมาวะเนี่ย
ครับ
ฝรั่งทิ่มเลยบอกเอาไหนมึงจบด็อกเตอร์เมืองนอกไง
ยังไปเถียงธนาคารแห่งประเทศไทยเขาว่าไม่เป็นหลักสากลไม่เป็นมาตรฐานครับ
เออ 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 เออดูดิครับไหวไหมครับค่าเงินบาทอ่อนสุดในรอบปีไปหมดแล้วตอนค่าเงินบาทแข็งมันก็จะปลด
ครับ ครับ
อีตาประสานเขาท่านผู้ว่าประสาน
ครับ ครับ
ค่าเงินบาทแข็งมันจะปลดค่าเงินบาทอ่อนมันก็จะปลดอีกตกลงถ้าไม่ใช่พ่อมันมันจะปลดอย่างเดียว
ครับในรอบสามปี ครับ
นอกจากยอมคนอย่างไอ้กบถึงจะได้ดีไอ้กบไอ้กำพลกิตติอำพลเป็นประธานบอร์ด
ครับ รุ่นน้องท่านใช่ไหมครับ
การบินไทย โอ้โหน้องเยอะประธานผมสอบเขาเองซื้อ
ครับ
Airbus เอ สามสี่ศูนย์ ไม่ถูกต้อง
ครับ
เป็น ประธานการบินไทย
ครับ
เป็นประธานแบงก์ชาติเป็นกรรมการปตทเป็นกรรมการปตทสผเป็นมันสิบหกคณะ ถามว่า นี่หรือประเทศไทยและได้คนอย่างเนี้ย คนอย่างเนี้ย ไปเป็น จะไหวไหมครับท่านได้เลิก
ครับ งั้นภาวะถดถอยนี่เป็นลงไปถึงเทคนิคของเศรษฐกิจของแต่ละประเทศเลยว่า ถ้ามีการขยายการเจริญเติบโตของประเทศไม่ได้เรื่องการส่งออกเรื่องการใช้จ่ายภาครัฐเรื่องการใช้จ่ายของประชาชน เข้าตามมาตรฐานสากลเลยว่ามันถดถอยจนเข้าจุดอันตราย
อ่า
ครับ
บี บี ซี บอก
ครับ
ธนาคารประเทศไทยบอกใครบอกหลายคนไอ้โต้งบอกดีดูต่างชาติบ้าง
ครับ
ต่างชาติเทขายหุ้นและพันธบัตร เมื่อวานนี้กว่า สองหมื่น ล้าน
ครับ เป็นตัวบอกเป็นเป็นเครื่องชี้วัดเลยใช่ไหมครับครับ
ดูนะครับ นี่ครับเป็นเครื่องชี้วัดเลยชี้วัดหอการค้าชี้หนี้ครัวเรือนฉุดกำลังซื้อ
ครับ
เนี่ยเขาบอกมาหมดเลยครับแต่ละอันแต่ละอันเนี่ยออกมาเป็นอย่างนี้ทั้งนั้นเลย
ครับ
หมดเลย ออมสินคุมหนี้สินเชื่ออ้าว
ครับ
หมูไข่ราคาขึ้นอ้าว ดูดิครับแล้วอย่างนี้ท่านได้เลิก
ครับ
จะไหวเหรอครับเนี่ย
ธนาคารแห่งประเทศไทยก็บอกว่าเป็นหนี้หนี้ครัวเรือนที่เพิ่มขึ้นประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี และถ้าเกิดเพิ่มเป็น แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็หมายถึงประเทศไทยก็จะเป็นเหมือนสหรัฐอเมริกา
ถูกต้อง
ทรัพย์สินก็จะไม่สามารถขายได้ทุกอย่างก็จะเป็นหนี้สินล้นพ้นตัว
ถูกต้องครับ
ครับ
ท่านได้เลยครับวันนี้เนี่ย ต่างชาติเทขายหุ้นไทยไปณถึงเวลานี้ หนึ่งแสนล้านบาท
ครับ
นี่จดมาเมื่อกี้นี่ มันไหมล่ะค่ะ
เพราะถ้าเกิดมั่นมั่นใจว่าเศรษฐกิจดีจริงต่างชาติเขาจะรู้เลยว่า เรื่องอะไรเขาจะต้องรีบขายออกไปในเวลานี้ใช่ไหมครับ
ครับ ผมถามท่านได้เลิกหน่อย
ครับ
ว่าไอ้สุนัขตัวไหนเนี่ย มันเลือกในกบเนี่ย ประธานการบินไทย
ครับ
เฉพาะไตรมาสสองขาดทุน แปดพันสี่ร้อย ล้านบาท เป็นการขาดทุนที่ยับเยินที่สุดในรอบ ห้าสิบ ปีมึงบริหารการบินไทยยังชิบหายขนาดนี้แล้วมึงไปเป็นประธานธนาคารแห่งประเทศไทยประเทศไทยมิชิบหายเหรอ
ครับ
อุปมาอุปไมย ถามหน่อยนะครับ
ก็คือถ้าคนเหล่านี้ไปอยู่ไม่ว่าจะเป็นไปอยู่ปตทไปอยู่แบงก์ชาติอยู่ที่ไหนเนี่ยประเทศชาติล่มจมหมดแต่พวกมันรวย
ใช่
ครับ
พวกเราก็ปากจัดขึ้นทุกวัน
ครับ
บรรดาทีวีดาวเทียมก็ปากจัดขึ้นทุกวัน
<laughs> ครับ
ถึงจะด่ามันก็ไม่สนไม่สนเสร็จมันเอาระเบิดมาขว้างเราอีกเออเอากับมันดิ
ครับ ครับ มีกองกำลังส่วนตัว
เอ อกองกำลังส่วนตัว
ครับ
ครับ
เอากองกำลังไปข่มขู่จนถึงที่สุดวันนี้ถึงสภาแล้ว
ใช่ครับ
แล้วสสวันนี้ก็โดนคุกคามเรียบร้อยแล้วครับครับ
เรียบร้อยแล้วจะอยู่ทำไม
ครับ
ผมถามสสพรรคประชาธิปัตย์อยู่ทำอะไร
อันนี้เป็นเรื่องอ่านการเมืองไม่ขาดไหมครับหรือว่ามันมีครับ
อยู่ทำไรผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะอยู่ทำไรเพราะก็สสทางใต้เยอะ
ครับ ครับ
ออกมาซะเถอะครับ
ครับ
มาสู้กันบนถนนนี่แหละครับให้มันรู้แล้วรู้รอดไป
มีมีคนถามว่าแล้วคนที่มาเป็นบอร์ดปตทมาเป็นบอร์ดรัฐวิสาหกิจต่างๆเนี่ย ใครเป็นคนตั้งครับเป็นระบอบทักษิณหรือว่าเป็นเป็นระบอบที่มีการคัดเลือกโดยระบบคุณธรรมเข้าไปอยู่ใน บริษัทหรือรัฐวิสาหกิจเหล่านั้น
เอ่อเมื่อตอนวันเกิดทักษิณ
ครับ
ณ โรงแรมที่ฮ่องกง
ครับ
ติดชายทะเล คนไทยไปคอยพบเป็นร้อย
เกิดเหตุการณ์ประหลาด
ไป ไปขอฝากในตำ